ครับวันนี้ผมมาที่สวนลีลาวดีนะครับมาเจอกับพี่นพนะครับผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าเป็นโชคโชนด้านการเกษตร แล้วก็มีเครื่องมือหลากหลายมากมายนะครับของ Osuka นี่ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่พี่นพใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับผมตัวนี้เป็นเลื่อยไฟฟ้านะครับที่อยากจะแนะนำว่าเหมาะสำหรับ
ควรมีติดสวนอ่ะพูดง่าย
อ่า ช่วงหน้าฝนแบบนี้ครับสำหรับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยอยากจะถามความรู้จากพี่นพครับว่าตัวนี้เราใช้งานยังไงบ้างครับ
โอเคได้เลย ตัวนี้เองเนี่ยที่สวนใช้งานอยู่ต้องเรียกว่าเป็นเลื่อยสำหรับตัดโค่นนะครับตัดท่อนเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมีกำลังตัดที่สูงนะครับเพราะว่ามอเตอร์เนี่ยใช้เป็นมอเตอร์ constant speed นะครับคือ speed ไม่ลดแล้วก็บาร์ที่ออกแบบมาเป็นบาร์บางนะครับข้อโซ่ที่ถี่ขึ้นก็จะทำให้การตัดเร็วขึ้นนะครับแล้วทำไมจะต้องดีไซน์ให้บาร์เนี่ยบาร์บางกว่าท้องตลาดเพราะว่าเราใช้เป็นแบตเตอรี่ครับมันก็เลยจำเป็นที่ว่าต้องใช้เป็นบาร์บางนะครับเพื่อให้
เป็นบาร์หนาๆนี่คือมันจะตัดยากคือกินเนื้อไม้เยอะ
กินกำลัง ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับมันก็จะทำให้แบตเตอรี่เราหมดเร็วนะครับเลื่อย
อ๋อ
สี่สามศูนย์ เนี่ยเอาไปใช้งานในบ้านนะครับโดยเฉพาะงานสวนนะครับเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะครับก็ต้องมีการตัดแต่งเพื่อทำเสาก็ตัวนี้เองเนี่ยก็สามารถตัดกิ่งใหญ่ได้ถึง
อืมครับ
สิบสอง นิ้วแต่จริงๆก็ถามว่าตัดได้มากกว่า สิบสอง นิ้วไหมก็คือเราไปลุยงานประมาณ สิบห้า นิ้วเลื่อยสบายมากนะครับแล้วก็น้ำหนักแค่สามกิโลนะครับก็คือสามารถขึ้นที่สูงได้บางทีต้นมะม่วงเนี่ยเราไม่ได้ตัดทั้งต้นเนาะเราจะต้องขึ้นไปตัดข้างบนเพื่อทำเสาแล้วก็สามารถเอาเลื่อยตัวนี้ขึ้นไปได้เพราะว่ามีน้ำหนักเบาที่ทาง
ก็คือมัน
Osuka ดีไซน์มาก็คือเขาให้ห่วงมาครับคือตัวนี้เวลาเราขึ้นที่สูงเราเกาะกับไอตัวเข็มขัดสำหรับขึ้นที่สูงนะครับก็จะสามารถที่จะนำเลื่อยขึ้นไปตัดบนที่สูงได้นะครับถ้าเกิดใครที่ตัดหรือว่าโค่นต้นไม้ลงมาแล้วตัวนี้มันสามารถตัดท่อนได้ไม่ว่าจะเป็นฟืนที่สำหรับคนที่เอาไปเลื่อยไม้เขาเรียกว่าธุรกิจมืดก็คือเผาถ่านครับตัวนี้ตอบโจทย์มากเพราะว่ามีหลายท่านซื้อไปเขาเอาไปเลื่อยฟืนทำถ่านพวกกระถินยักษ์ไม้สะเดาไม้ที่แข็งๆที่ลุยได้ไม้คูนที่แบบเป็นแห้งแล้วนะตัวนี้ลองเลื่อยหมดแล้วสำหรับข้อมูลที่ผมเลื่อยก็คือมันมีอยู่ในสวนนี่แหละเราเอาเลื่อยตัวนี้ไปลุยตัดมาแล้วโดยเฉพาะ
อืม อืมจากผู้ใช้จริงเลยก็คือพี่นพนี่ใช้มาตั้งแต่ออกใหม่ๆเลยไหม
อ่าใช่ ใช่คุยได้ไหมว่าเราใช้ตั้งแต่ตัวแรกที่ส่งเข้ามาในเมืองไทยอ่า
จริงเลยนะ สุดยอดจริงนะแสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของโอซุกะด้วยนะครับเนี่ย
อ่าใช่ครับเลื่อยตัวนี้ต้องบอกว่าเวลาเราเอาไปลุยงานเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ครบหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดหล่อลื่นอัตโนมัติใช่ไหมครับ safety มีสองชั้นก็คือเบรกทำงานเหมือนเครื่องน้ำมันเลยแล้วก็กลไกตัวนี้คือถ้าเราไม่กด
สำหรับใส่น้ำมัน
safety ตรงนี้จะไม่สามารถเดินเครื่องได้แล้วก็การปรับตั้งโซ่นะครับเราดีไซน์ที่เราใช้งานกันมามันจะคล้ายกันกับเลื่อยน้ำมันพอเราตึงโซ่เนี่ยโซ่จะไม่ถอดการขันปรับตั้งก็คือแค่หมุนตัวสีแดงใช่ไหมแล้วก็เอาหกเหลี่ยมที่มันแถมมากับตัวเครื่องนะครับเราเสียบมาไว้ด้านข้างแบบนี้นะครับก็คือปรับตั้งตรงนี้ทำให้โซ่เนี่ย
อืม ปรับความตึงความหย่อนได้
อ่าใช่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยประแจตัวนี้เอากลับมาเก็บที่เดิมนะครับเสียบไว้ด้านข้างเครื่องมีรูปึ๊บไม่ต้องกลัวประแจหายเพราะว่ามันจะล็อกติดอยู่กับเครื่องสิ่งที่สำคัญเลยคือน้ำมันหล่อโซ่ห้ามขาดครับเพราะว่าโซ่เรามันแรงเมื่อแรงแล้วเนี่ยการหล่อลื่นต้องเพียงพอไม่งั้นบาร์โซ่ก็จะร้อนนะครับแล้วก็จะส่งผลให้โซ่เนี่ยอายุการใช้งานมันน้อยลงอ่าต้องบอกว่าตัวนี้เข้ามาแทนเลื่อยน้ำมันได้ดังนั้นงานสวนผมแนะนำเลยควรมีติดไว้นะครับ
ขอบคุณพี่นพมากครับสำหรับวันนี้มีความรู้ใหม่ๆแล้วก็ละเอียดจริงๆครับเรียกว่ารู้ลึกเลยดีกว่าครับของสินค้าตัวนี้สำหรับใครที่สนใจอยู่นะครับตัวเลื่อยไฟฟ้ารุ่นโอซี
อ่า สามศูนย์อ่อ่าใช่ครับ
ที เอสสี่ สามศูนย์ ตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางต่างๆของ Osuka หรือว่าจากทางพี่นพ
บ้านสวนลีลาวดีก็ได้นะครับ
ก็ได้ ขอบคุณมากๆครับพี่นพครับสวัสดีครับ
ได้เลยครับขอบคุณครับ